เยอะแยะอะไรมากมาย ในเมื่อเช้าตัดต่อวิดีโอ ตัดต่อวิดีโอไปนะคะ ฝึก เอ่อ ในของโปรแกรม InShot นะคะ เป็นอะไรที่เรียนรู้ไปเรื่อยๆค่ะ นะคะ ชีวิตมีการเรียนรู้นะคะ เป็น เป็นแบบเรา เราไม่แก่เกินเรียนอะนะคะ เรียนได้ตลอดชีวิตเลยนะคะ ไม่ว่า ไม่ ไม่จำเป็นต้องเรียนหนังสือ เรียนเรื่องอะไร เรียนเรื่องการใช้ชีวิต เรียนเรื่องทั่วๆไป เรียนเรื่อง <laughs> ทุกๆสิ่งทุกอย่างเราเรียนรู้ได้นะคะ เรียนรู้ได้โดยไม่ต้อง ไม่ ไม่เหมือนกับเรียนหนังสือ อ่า นะคะ อ๋อ สามนาทีแล้ว หิวอ่ะ ขอ ขอแอบกินก่อนนะ มาขายน้ำส้ม ตั้งขายน้ำส้มแทนน้องพิงพิงนะคะ น้องพิงไปเล่น อยู่ตรงนู้น ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า อยู่ตรงนู้น นะคะ ก็ดีเราได้เปลี่ยนแปลงบ้างนะคะ เราพร้อมที่จะทุกทำทุกอย่างนะคะ ให้เราเปลี่ยนแปลงดีขึ้น คิดแล้วก็ลงมือทำนะคะ เพราะอยาก อยากได้สถานที่ใหม่ๆเนาะ <laughs> ช่วงนี้มันก็ไปไหนไม่ค่อยได้ ก็ไปได้แป๊บๆแล้วก็กลับนะคะ เมื่อกี้ไป ไปไลฟ์ที่ อ่า อะไรนะ ร้านเย็นตาโฟเครื่องทรงที่อาจจะของร้านอาจารย์มาริกานะคะ ในปั๊มปตท.ไปล้างรถมา แล้วก็อีกที่หนึ่งเหมือนบอกไทม์ไลน์ตัวเองเลยว่าไปไหนมาบ้าง แล้วก็ไปโลตัสไปซื้อน้ำ ซื้อน้ำดื่ม ซื้อนม ซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ เครื่องเตรียมนะคะ เตรียมพรุ่งนี้น้องผิงจะไปโรงเรียนแล้ววันเริ่มเปิดเปิดเทอม เปิดเรียนเนาะ ในวันที่หนึ่งนะคะ แต่ก็ยังโชคดีที่น้องผิงได้หยุดอีกหนึ่งวันนะคะ ตัวปริตานี่แหละ ต้อง ต้องเตรียม ต้องเตรียมให้พร้อม เพราะว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันอะไรที่รถก็น่าจะเพิ่มมากขึ้น รถเยอะมากขึ้น กลัวรถติดเราก็ต้องออกแต่เช้า เข้าสู่ระบบเดิมนะคะ ทั้งเรื่องของเวลาตื่นนะคะ เวลาออกจากบ้านนะคะ เพื่อมีความสุขกับทุกสิ่งกับสิ่งที่เรามีอะค่ะนะคะ แล้วก็พยายามใช้สิ่งที่เรามีอยู่เนี่ยให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแท็บเล็ตที่เรามีนะคะ ถึงแม้จะเครื่องนี้อาจจะ หกเจ็ด ปีแล้วนะคะ แต่เราก็ยังสามารถใช้ได้อะเนาะ ยังใช้ได้ ยังบันทึกคลิปวิดีโอได้ แล้วก็ยังแบ่งปันได้ ทำอะไรแบบสร้างสรรค์วิดีโอ ตัดต่อวิดีโอ เพื่อเอาไปในลงในคลิป YouTube เพื่อลงใน Facebook อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เป็นการที่พัฒนาเราได้ด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นเครื่องเก่า ถึงแม้จะล้าสมัย แต่สิ่งระบบโปรแกรมในเครื่องนะคะ ถ้าเอาระบบใหม่เข้าไปมันไม่ได้แล้วนะคะ เปรียบเสมือนตัวเรานะคะ ตัวเรายังโชคดีนะ อ่า เราเนี่ยยังโชคดีที่ยังแบบว่า เรียนรู้ได้เรื่อยๆ ทั้งของใหม่ของเก่านะคะ ทั้งโลกอนาคตเนี่ย เอามาใส่ในหัวเราสมองเรานี่แบบสุดยอด ยอดเยี่ยมเลยนะคะ ยอดเยี่ยมมากๆที่แบบว่าเอาอะไรมาก็รับได้ เอาอะไรมาก็ เรียนรู้ได้นะคะ ขอบคุณที่ตัวเองเป็นคนที่ชอบการเรียนรู้ชอบ การพัฒนาตัวเองเสมอนะคะ ชื่นชมตัวเอง ขอบคุณตัวเอง ขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่เรามีนะคะ ขอบคุณลูก ที่ยังเป็นเพื่อนเรา ขอบคุณป้าที่ยังดูแลลูกของเรา แล้วก็ทำงานบ้านแทนเรานะคะ เวลาเราไปทำงานรับลูกรับ หลานเขาอะนะคะ รับน้องพิงผิงแทนไปรับไปส่งแทนนะคะ การที่เราทำอะไรซ้ำๆบ่อยๆ คนเขาผ่านไปผ่านมาเขาก็เห็นนะคะ แล้วเขาก็เออมาอุดหนุนเนี่ยนะคะ แต่ก่อนเห็นร้านที่ หน้าหมู่บ้าน นะคะ ขายหมูปิ้ง ตอนนี้ก็ขายดีแล้วนะคะ ตอนแรกก็ไม่มีใครกล้าซื้อก็เดินผ่าน ขับรถผ่าน แต่ตอนนี้ไปเห็นเกือบทุกเช้ามีคนมารอยืนรอซื้อคนสองคน นะคะ นอกเหนือจากนั้นก็อาจจะแบบว่า เขาอาจจะซื้อเยอะกว่านั้น แต่เราไปที่ทำงานไงเราขับรถผ่านเฉยๆใช่ไหม เออ สิ่งไหนที่เราทำซ้ำบ่อยๆนะคะปริตาก็เนี่ย ลงมือทำในการ ทำคลิปวิดีโอแบ่งปันนะคะ สิ่งไหนที่เป็นแรงบันดาลใจได้ ตัวเองได้ก่อนนะคะปริตาได้ก่อนปริตามีแรงบันดาลใจจากคนอื่น เห็นเขาทำ อืมเราก็ เราก็เอาเขามาเป็นแรงบันดาลใจในการที่จะทำอะไรให้สำเร็จเราก็ต้อง ทำซ้ำๆต่อเนื่องนี่แหละคือสิ่งที่ดีที่สุดที่จะนำเราพาสู่ความสำเร็จได้นะคะ อะไรก็ตามเนาะที่เราสามารถที่จะเรียนรู้ได้ใช้สิ่งที่เรามีหน้าบ้านง่ายๆนี่แหละฉากข้างหลังอาจจะไม่สวย ไม่ ศิวิไลเท่าไหร่แต่สิ่งหนึ่งที่ปริตาได้เรียนรู้จากข้อคิดนะคะ จากข้อคิด มีแล้วค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะก็มีขากล้องขาตั้งกล้องอะไรหรอกคือถ้ามีก็ดีนะคะถ้ามีก็ดีสนับสนุนนะคะจะได้เราจะได้ใช้ อุปกรณ์แบบเออเพิ่มความสวยเพิ่มความ ดูดีเนาะเพิ่มดูดีเพิ่มราคาให้เราได้นิดนึง ปริตาตั้งใจในปีนี้เนาะทำทุกสิ่งทุกอย่าง ด้วยความสุข นะคะด้วยความสุขแล้วก็ยึดมั่นในหลักของการพัฒนาตนเอง นะคะพัฒนาตนเองทุกๆวันให้เก่งขึ้นทุกๆวันไม่ว่าแม้แต่เรื่อง คิดว่าเล็กน้อยนะคะในเรื่องของ การมีวินัยนะคะในการตั้ง ไม่ต้องตั้งนาฬิกาหรอก คือตั้งใจนะคะ ตั้งใจ ทุ่มเทมุ่งมั่นนะคะปริตาว่า ถ้าทำทุกๆวันอย่างมีสัจจะอย่างมีวินัย เดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างก็สนับสนุนเรานะคะ อืมแม้เนี่ยเครื่องแท็บเล็ตที่เรามีเป็นเครื่องที่เก่ารุ่นเก่าล้า ถ้าพูดถึงก็ล้าสมัยมากนะคะ นะคะ ใช้ทำคลิปวิดีโอก็ได้อ่า สิบยี่สิบนาทีอ่ะ ซึ่งไม่มีข้อมูลอะไรเลยนะ ไม่มีโปรแกรมอะไรเออมีไลน์อยู่อันนึงว่าจะเอาไลน์ออกแล้วแหละนะคะ มันเปลืองเนื้อที่เวลาเราบันทึกคลิปวิดีโอได้ได้สองคลิปอย่างเงี้ยมันก็เต็มแล้วค่ะ แต่เราก็ ไม่ยอมนะคะเราไม่ยอมให้สิ่งพวกนี้มาเป็นอุปสรรค กับเรานะคะปริตาก็เลย ได้ข้อคิดไปอีกจากที่แท็บเล็ตที่แบบว่าเครื่องมันเก่าเครื่องมันล้าสมัยไม่สามารถที่จะ เอาข้อมูลอะไรไปเพิ่มเติมได้มากกว่าสองคลิปวิดีโอสองคลิปก็ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะคะ ที่รวมกันนะคะหรือว่าถ้าคลิปเดียวคุณก็ไม่เกิน ยี่สิบห้านาทีมันก็ตัดแล้วสำหรับเครื่องแท็บเล็ตของปริตานะอืม แต่สมองนะคะสมองของเรายอดเยี่ยมยิ่งใหญ่ ไม่แพ้สิ่งใดๆไม่แพ้คอมพิวเตอร์เลย ก็คอมพิวเตอร์ก็ผลิตจากความคิดผลิตจากสมองของ คนนี่แหละเนาะเออที่ทำให้ออกมาเป็นสิ่งต่างๆที่ทำให้ออกมาเป็น เครื่องคอมพิวเตอร์ที่มีหน่วยความจำที่แบบทำอะไรได้เยอะแยะมากมาย ที่มีเนี่ย ความคิดของมนุษย์ที่สร้างรถ ความคิดของมนุษย์ที่สร้างมือถือสร้างแท็บเล็ตความคิดของมนุษย์นี่แหละ ที่สร้าง จรวดสร้างเครื่องบิน ในสิ่งที่ทุกอย่างว่าเป็นไปไม่ได้ความคิดของมนุษย์นี้แล้วก็พัฒนาออกสู่ อืมเป็นวัตถุ นะ และถึงแม้แบบว่าจิตวิญญาณ ที่เป็นโลกภายในของเรา เราก็ยัง เชื่อมต่อได้เราก็ยังแบบดึงศักยภาพดึงอะไรนะที่เขาบอกว่า ศักยภาพอันไร้ขีดจำกัดออกมาใช้ได้ ในในโลกภายนอกอะ ปริตาว่าสมองของเรา ตัวเรานี่แหละนะคะ เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่ สมองของเรารับ เก็บความ คิดผลิตความคิดผลิตไอเดียที่แสนจะบรรเจิด ผลิตความคิดที่แย่ก็มี ที่ดีก็มีเยอะนะคะแล้วแต่ว่าเราจะเลือกเอาความคิด ตรงไหนที่มาพัฒนาตนเองมาต่อยอดให้กับ การที่จะเราจะเพิ่มความสุขให้กับตนเอง เพิ่มความมั่งคั่งร่ำรวยให้กับตนเอง ความมั่งคั่งร่ำรวยเนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่ทางภายนอก เป็นทางด้านจิตวิญญาณจิตใจของเราด้วย นะคะ วันนี้ไปเห็น ที่โลตัส นะคะ ก็เห็นเขาร้านหนึ่งก็ขายของก็มีอยู่สองสามโต๊ะ อีกร้านหนึ่งก็ทำเป็นกล่องซะสวยเลยนะคะ น่ากินมาก แล้วเป็นสิ่งที่ปริตาชอบกินด้วย แล้วก็ลูกสาวชอบกินด้วย กะเพราอะไรอะกะเพรา ทะเลค่ะ มีกุ้ง กุ้งตัวใหญ่เบ้อเร่อสามตัวเลย แล้วก็กับ อะไรนะ ปลาหมึก แล้วก็ปลาแซลมอน นะคะ ปลาแซลมอนเป็นชิ้นเลยนะ ก็เลยอุดหนุนมาสองกล่องป้าอุดหนุนมาหนึ่งกล่องนะคะ ความรู้สึกว่าเราเราก็อยากให้เขาอยู่ได้อะนะคะ เราก็พอมีบ้างเราก็แบ่งปัน แล้วใช้สิทธิ์คนละครึ่งอะค่ะ นะคะ มันสองร้อยกว่าบาทสามร้อยซึ่งเราสามารถที่จะซื้อได้แล้วน้องผิงก็กินด้วย แม่ก็กินได้ นะคะ ก็เลยซื้อมานะคะนั่นก็เป็นการที่จะ เป็นการที่จะอุดหนุนนะคะ เป็นการที่อุดหนุนซึ่งกันและกันนะคะ เราทำได้เท่า เท่านี้ ก็เป็นการต่อยอดให้เขาแล้วเนาะ บางทีทำออกมาแล้วเขาอาจจะขายไม่หมดเราก็คิดแทน คิดสงสารนะเออนะคะ คิดสงสาร ก็เลยไปอุดหนุน แล้วดูมันเหมือนแบบว่า อ่าชอบดูพิมรี่พายอะที่ตอนไปช่วยแม่ค้าช่วยอะไรอย่างเงี้ย เราอินไปกับพิมรี่พายอะค่ะ อินไปกับเขาทำให้เราแบบเออ ถ้าเรามีเราก็อยากทำแบบนั้นบ้างนะคะ มันคงจะมีความสุขมากๆ คือใจเราก็แบบ ณตอนนั้นนะเนาะณตอนนั้นเราคงยังณณตอนนี้ดิ เรายังทำไม่ได้แบบนั้น เราทำได้นิดๆหน่อยๆเล็กน้อยนะคะ นี่แหละคือการเนี่ยปริตาว่าเราไม่ต้องทำถึงขั้นพิมรี่พายว่าพิมรี่พายเขารวยแล้วเนาะรวยเยอะมากๆเนี่ยเออเขาให้ให้ได้ อันนั้นก็ปริตาก็ชื่นชมนะคะ นั่นคือตัวเราในอนาคต <laughs> อะไรประมาณนี้ เราให้ได้เนี่ยเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ ที่ออกมาแบ่งปันเนี่ยค่ะ ที่ออกมาให้เนี่ยค่ะ เราไม่ต้องให้ด้วยสิ่งของก็ได้ เราให้ด้วยไอเดีย เราให้ด้วยคำพูด เราให้ด้วยการให้กำลังใจนะคะ ให้แรงบันดาลใจ นะหลายๆคนก็อาจจะแบบแวะเข้ามาชม นะคะ แวะเข้ามาชมแล้วเออ ผู้หญิงคนนี้